ยานสตาร์เดสทรอยเออร์ระดับจิมินีเดินทางผ่านอวกาศ หุ่นเกราะสีดำเดินไปตามทางเดินและเข้าไปในโถงทางเดินที่เต็มไปด้วยสตอร์มทรูเปอร์ที่ยืนนิ่งอยู่ในความสนใจ หุ่นหุ้มเกราะสีดำมาพร้อมกับหุ่นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กที่มีล้อ เขาออกจากโถงทางเดินผ่านประตู และเดินไปตามสะพานยาวที่นำไปสู่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ถือคริสตัลไคเบอร์ โปรโตคอลดรอย B20N แจ้งมาสเตอร์อัมว่าพวกเขากำลังทำการปรับเปลี่ยนขั้นตอนสุดท้ายกับ Star Destroyer ระดับ Gemini B20N กล่าวว่าพวกเขาพร้อมที่จะปรับใช้ และกำลังรอคำสั่งของท่าน อามโล่งใจที่ช่วงเวลานั้นได้มาถึงในที่สุด ดรอยบอกว่าตั้งแต่เธอและคาเรน้องชายฝาแฝดของเธอถูกส่งมาอยู่ในความดูแล เขาได้เฝ้าดูการเติบโต และในที่สุดก็โล่งใจที่เห็นเธอทำภารกิจสำเร็จ